เอาละคุณผู้ชมคลิปนี้พามาชมกระบะสี่ประตูออโต้ยกสูงสีขาวรุ่นรองท็อปครับ Revo สองจุดสี่ Mid Prerunner Double Cab นะครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ นะคุณผู้ชมกับราคาค่าตัวเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะฟังไม่ผิดนะครับขายแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจริงๆนะครับคันนี้ฟรีดาวน์จัดก็ได้เต็มนะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละหมื่นกว่าๆนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย หนึ่งหมื่นสามร้อย ประมาณนี้นะครับภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้พวงมาลัย multifunction นะฮะนี่นะครับเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรผู้ชมคันนี้เป็นรถบริษัทปลดประจำการนั่นเองนะครับสำหรับเลขไมล์นะครับก็สอดคล้องกับราคาที่สุดประหยัดแบบนี้ไม่ข้าม หกแสน นะครับใครที่มองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับอยากได้ผ่อนถูกๆและเป็นรุ่นรองท็อปคันนี้ไม่ควรพลาดดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายรถกระบะนะครับคลิปนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ครับเป็นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สีขาวรุ่นรองท็อปคันนี้นะครับกับราคาสุดคุ้มเพียง ห้าเก้าเก้า ผู้ชม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับได้เป็น Revo สองจุดสี่ Mid Prerunner ครับ Double Cab ได้ปี สองพันยี่สิบ คันนี้สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาชมสภาพแรกเข้าคันนี้ว่าเป็นยังไงนะครับรับการโครงสร้างให้ครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะครับแล้วก็มีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้ามาตรวจรถให้ด้วยนะครับมาตรฐานสากลจากหน่วยงานภายนอกนะผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพาชมทุกซอกทุกมุมเหมือนคุณผู้ชมมารับชมตัวรถด้วยตัวเองนะครับราคาคุ้มจริงคันนี้นะฮะ ไฟหน้าครับได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะแล้วก็กระจังหน้าได้เป็นโฉมหมูป่าแบบนี้กระจังหน้าหมูป่านะครับไฟตัดหมอกซ้ายขวามีมาครบครบแบบนี้นะครับสวยจัดผู้ชมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับเหลี่ยมสันคมต่างๆไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับตัวล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กปัดเงา two-tone เรียบร้อยนะครับตามดีไซน์ของรุ่น Mid นั่นเองนะครับฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มครับผู้ชมคันนี้เก็บงานภายนอกมาให้เรียบร้อยเหลือแค่ภายในนะครับสปาไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวปลดประจำการประวัติศูนย์แน่นๆเลยนะฮะตรวจสอบได้นะผู้ชมมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ กระจกข้างครับเป็นแบบโครเมียมนะครับปรับและพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็โลโก้ Hilux อยู่สภาพเดิมแบบนี้บริเวณรอยต่อซุ้มของล้อแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีครับด้านข้างก็มีบันไดเหยียบขึ้นประตูให้ด้วยนะนะครับ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมครับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะฮะกระจกก็ part เดิมโตโยต้าทุกบานนะครับมีเซ็นเซอร์ auto alarm สัญญาณการขโมยให้เรียบร้อยนะครับนี่กระจก part เดิมทุกบานทุกจุดทุกส่วนนะครับเราเน้นเป็นรถเดิมโรงงานนะชมภายในยังไม่ได้ปรับสภาพให้นะครับปรับสภาพแค่ภายนอกให้เท่านั้นผู้ชมนะครับ นี่นะฮะบริเวณเม็ดอาร์คนะครับโครงสร้างเป็นแบบนี้เลยนะครับสภาพแรกเข้านะครับโดยรวมเนี่ยโครงสร้างก็เรารับประกันให้ด้วยนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะครับเราคัดรถแตกเกรด เอ ห้าดาวมานะผู้ชมสบายใจได้นะครับ บริเวณน็อตครับไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับสำหรับน็อตเสาบีนะครับทั้งบนและล่างเลยครับสติ๊กเกอร์ ลมยางนะครับเติมลมยางไนโตรเจนนะฮะเจ้าของเดิมนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้ก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน โลคุณผู้ชมนะครับแต่นะครับราคาไม่ข้าม หกแสน นะคุณผู้ชมปกติรุ่นมิดผมจะขายอยู่ประมาณ หกสองเก้า หกห้าเก้า ขึ้นไป นะครับราคาคันนี้ดีจริงและพี่ได้เป็นตัวสี่ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะครับพี่ดูภายในเนี่ย นะฮะสภาพเบาะเนี่ยใหม่กริบเลยไม่มีขาดนะครับเบาะเนี่ยเขาต้องเอาไปสปาให้พี่ไม่ต้องห่วงนะนะครับเวลาพี่รับรถเนี่ยพี่จะได้สภาพเหมือนออกห้างป้ายแดงแน่นอนนะครับนี่นะโครงสร้างนะครับไม่มีกลับสีไม่มีชนฝั่งนี้ไม่มีจิ๊บฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับพี่สบายใจได้นะครับนี่นะมีที่จับขึ้นประตูให้ด้วยนะครับ เอาจริงราคาคุ้มมากเลยนะคันนี้ นะครับเลขไมล์เนี่ยก็เขาดูแลอยู่ทุกระยะอยู่แล้วตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกเนื่องจากเป็นรถหน่วยงานรถบริษัทนั่นเองนะครับที่สบายใจได้นะนะครับรถคันนี้มีการดูแลรักษาที่ดีนะครับใช้งานได้อีกยาวเลยสิบปีสิบห้าปีนะครับ ไฟท้ายได้เป็น แอล อี ดี Light Guiding เลขสามแบบนี้เลยนะครับนี่โคมไฟท้ายเดิมนะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะครับแล้วก็คันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยถึงสี่จุดนะครับพร้อมกล้องมองขณะจอดนะครับนี่ นะกล้องหลังมีให้ครบเลยนะพร้อมเส้นกะระยะนะครับแล้วก็กันชนด้านท้ายนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบไม่มีชนมานะคุณผู้ชมนะครับป้ายทะเบียนในป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับหนึ่งขวสองสามเก้าสองนะครับฝาท้ายนะครับไม่มีบุบไม่มียุบเช่นกันนะครับนี่โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับอ่ะเปิดฝาท้ายให้นะครับ นี่นะครับพวกรอยคราบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาทำความสะอาดออกให้นะพี่สบายใจได้นะเพราะว่ารถเนี่ยมันเข้ามาประมาณวันสองวันเอง นะครับผมเรียกเอามาถ่ายพี่ๆรับชมกันนะครับเขาเพิ่งกลับมาจากอู่สีไปเก็บงานกลับมานั่นเอง นะครับของเรานะครับรถทุกคันนะเราต้องเก็บงานเก็บสีภายนอกแล้วก็สปาภายในให้ใหม่ทุกคันนะผู้ชมนะครับเนี่ยรถในซอกกว่าสองร้อยคันเนี่ยนะครับมีการปรับสภาพสปาให้ครบจบนะครับพี่สบายใจได้นะแต่พี่ดูโครงสร้างเนี่ย ต้องเดิมนะครับต้องเดิมนะ นะครับนี่พาชมทุกซอกทุกมุมนะผู้ชม นะครับ รอปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับใหม่กริบแน่นอนที่สบายใจได้นะครับใครที่จะเข้ามาทดลองขับก่อนเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับที่บริษัทธออโต้สาขาที่สองนะครับเขตมินบุรีกรุงเทพติดถนนตรงแยกมินเลยนะครับซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งนั่นเอง นะครับนี่นะไฟท้ายเดิมนะครับนี่ นะสติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบๆแบบนี้นะครับตัวล้อแม็กก็ลายเป็นลายตรง mid ตัว high นะครับล้อแม็กปัดเงานะผู้ชมนะครับดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อยสี่ล้อนะครับระบบช่วงล่างนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดออกให้ทั้งหมดนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีดัดแปลงตัวรถมานะผู้ชมเดี๋ยวผม มุดข้างล่างให้ นี่เดี๋ยวผมมุดข้างล่างให้นี่ ล้อไหลยางไหลมีมาครบๆแบบนี้เลยนะครับช่วงล่างก็เป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ สวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับได้คันนี้ไปในราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผู้ชมนะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มและพี่ได้เป็นสีขาวไปด้วย นะครับสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับรีโวขึ้นชื่อเรื่องการใช้งานที่แกร่งและอึดและทนนะครับเครื่องเนี่ยทนมากผู้ชมนะครับนี่ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับไม่มีกลับสีหรือว่ากอไม้มาแน่นอนนะครับของเราเนี่ยก็ มาแบบไหนนะครับไมล์แสนเก้าเราก็ขายแสนเก้าเลยนะผู้ชมนะครับนี่นะฮะรายละเอียดตัวรถนะครับถือว่าน่าใช้งานนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท นะประมาณนี้นะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับว่าจะได้เรทดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะรายละเอียดภายในนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าเขาเอาไปเก็บงานพวกรอยคราบต่างๆเนี่ยโอ้โหใหม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคันนี้ยังไม่ติดจองไปนะครับเดี๋ยวผมเอามาถ่ายให้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะติดจองไปก่อนแน่นอนราคานี้นะครับตัวมิดที่ไปดูได้เลยนะในช่องผมเนี่ยจะขายอยู่ประมาณหกสองเก้า หกห้าเก้านะครับแต่คันนี้ขายห้าเก้าเก้านะฮะ นี่นะครับน็อตเสาบีครับทั้งบนและล่างฮะไม่มีร่องรอยการแกะแงะขันไขขยับนะครับประตูประตูก็ยังเห็นรอยตะเข็บไม้พาร์คอยู่เลย นะฮะ เดิมทุกจุดทุกส่วนนะครับคันนี้นะครับใครสนใจนะรีบไปต่อสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะฮะหรือจะ add ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับผมท็อปทอโต้ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านทุกเคสเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันภายในนะครับว่ารุ่นมิดเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับภายในได้มาเป็นเบาะผ้าครับทรงสปอร์ตแบบนี้เบาะสภาพใหม่ๆไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับแค่เราต้องทำความสะอาดพวกรอยคราบต่างๆออกให้รถเนี่ยเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับยังสปาไม่เสร็จนะผมกลัวว่ามันจะติดจองไปก่อนไงผมก็เลยรีบมาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันก่อน นะครับเพราะว่ารุ่นมิดเนี่ยโอ้โหขายดีสุดมาไวไปไวรถเข้ามารุ่นมิดเนี่ยตัวมิดเข้ามาประมาณ สี่ห้า คันนะครับเมื่อประมาณต้นเดือนนะครับตอนนี้เนี่ยขายหมดแล้วนะ นะครับเหลือแค่คันนี้แล้วก็อีกคันหนึ่งสีเทานะครับสองคันเท่านั้นในบริษัทนะพี่ๆต้องรีบเลยแล้วก็อีกคันหนึ่งเนี่ยนะครับผมขายอยู่หกห้าเก้านะพี่นะครับผมขายอยู่หกห้าเก้านะแต่คันนี้ผมขายห้าเก้าเก้านะครับเนื่องจากเลขไมล์อาจจะดูเยอะไปสักนิดนึงนะครับแสนเก้านะแต่ว่าเขาไม่การดูแล maintenance service ที่ดีนั่นเองนะครับพวงมาลัย multifunction ครับ สั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบไขแบบนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ก็ต้องสปานะผู้ชม นะครับนี่นะพวกรอยคราบเหลืองต่างๆนะเดี๋ยวต้องสปาให้นะครับกระจกครับกระจก ไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับครับกระจกข้างปรับและพับไฟฟ้ามี central lock ให้เรียบร้อยตัวล็อกกระจกมีครบนะครับลำโพง surround รอบคันนะผู้ชม นะครับ นี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม control ต่างๆให้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนเสียงรบกวนด้านนอกนะครับอาจจะดูเสียงดังไปนิดนึงนะเพราะว่าผมถ่ายริมถนนนะบริเวณ backdrop นะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะถ้าเกิดว่าเสียงรบกวนเข้ามาในคลิปค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตแบบนี้พร้อมเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน โลคุณผู้ชมนะครับไมล์แท้ไม่เดิมไม่มีกลับไมล์กรองไมล์นะครับแล้วก็ นี่นะฮะประวัติศูนย์แน่นๆนะครับเข้าเช็คอีกทีก็หนึ่งเก้าห้านะครับ ก็ใช้อีกประมาณ หกพัน โลนะครับก็จะเข้าเช็คอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ยังไงก็ต้อง service อยู่แล้วนะนะครับพี่เอาเข้าเช็คศูนย์ service ได้เลย นะครับนี่ มีนาฬิกาให้มีไฟฉุกเฉินให้ด้านบนนะครับคอนโซลคอนโซลต่างๆก็ถือว่าใหม่เลยนะครับจอได้เป็นจอเครื่องเสียงระบบ touch screen นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับนี่ อ่านะฮะแล้วก็ยังไม่พอนะครับเข้าเกียร์ R ให้ดู นะครับเกียร์ R มีกล้องถอยหลังพร้อมเส้นกะระยะให้นะครับกล้องมองถอยจอดมีให้ครบเลยนะสำหรับรุ่น Mid นะครับคนตามหากันเยอะมากเนื่องจากหนึ่งเลยเขาบอกว่าเขาชอบไฟหน้าแล้วก็มีกล้องหลัง นะครับและยิ่งเป็นตัวสี่ประตูออโต้ด้วยเนี่ยหายากด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยเกียร์ออโต้แบบเนี้ย นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยขับขี่เนี่ยเวลาเราขับขับไกลๆเนี่ยนะครับเราไม่ต้องเมื่อยในการเหยียบคลัตช์ นะครับเกียร์ออโต้เนี่ยขับสบายมากนะครับ ตัวแอร์เนี่ยเขาได้เป็นแอร์ปรับ manual นะครับปรับมือได้เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นที่วางแก้วพร้อมเกียร์นะครับนี่มี Eco Mode Power Mode ให้ครบเลยนะครับแล้วแต่การใช้งานนะครับเบรกมืออยู่ตรงกลางแบบนี้นี่นะฮะแล้วก็ที่พักแขนพักศอกนะครับก็สามารถเก็บของได้นะครับ ด้านบนมีอะไรบ้างนี่ ที่เก็บแว่นนะครับไฟเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้แอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฝั่งคนนั่งเนี่ยเขามีกระจกให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะก็มาดูตรงบริเวณตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเก็บของได้นะครับเก็บเอกสารต่างๆได้นะฮะด้านล่างก็เช่นกันนะครับนี่พี่ดูนะ book service อะไรต่างๆเนี่ยครบเลย นะครับครบเลยนะครับรถเนี่ยตรวจสอบได้นะครับแล้วก็เป็นรถโครงสร้างเกรด A พี่ก็น่าจะเห็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับต้องรีบโทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองเนี่ยผมไม่มียึดนะครับพี่สบายใจได้นะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวนนะครับหรือว่าใครที่จะซื้อสดนะครับซื้อสดเนี่ยผมต้องแจ้งนิดนึงว่าของเรามี แวต นะครับบวก แวต นะก็จะเหมือนที่อื่นๆทั่วไปนะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อเข้ามาจากลานประมูลเนี่ยเราเสีย แวต เต็ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัว แวต ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าซื้อสดกับบริษัทของเรานะครับเรามาต่อรองหน้างานได้นะครับอาจจะผมอาจจะขอส่วนลดกับเจ้านายให้นะครับ อ่ะ มาที่เบาะหลังนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้ นะครับอันนี้ยังสปาไม่เสร็จนะคุณผู้ชม นะครับนี่นะที่พักแขนพักศอกมีที่วางแก้วให้นะครับภายในลุงกว้างนั่งสบายๆข้อดีของตัวสี่ประตูเนี่ยก็คือห้องผู้โดยสารเนี่ยกว้างขวางนะครับนั่งสบายนะฮะ อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ Revo ตัว Mid นะฮะ Prerunner ครับปี สองพันยี่สิบ นะราคาแค่ห้าเก้าเก้าคันนี้เด็ดในเรื่องราคานะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะฮะสี่ประตูที่ค่อนข้างหายากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะครับห้องเครื่องก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะครับที่จะเห็นสภาพแบบเรียวๆเลยนะครับอันนี้ครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับนี่จากโตโยต้าเลยเครื่องยนต์เนี่ยของ Revo ขึ้นชื่อเรื่องความแกร่งความอึดแล้วก็ที่สำคัญนะครับใช้งานได้อย่างยาวนาน maintenance ถูกนะครับอารมณ์อะไรเนี่ยหาง่าย นะครับเป็นรถที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องจุกจิก นะครับเหมือนกับรุ่นอื่นนะ Revo เนี่ยผมปล่อยลูกค้าออกไปเนี่ยโอ้โหลูกค้าแบบ ดีใจแล้วแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ happy มากอ่ะใช้ Revo อ่ะไม่มีปัญหาเรื่องจุกจิก นะครับกรองอากาศกรองแอร์เดี๋ยวช่างเขาเช็คให้เพราะว่าก่อนปล่อยรถเนี่ยช่างเขาจะมี หน่วยงานจากภายนอกเนี่ยเขามาตรวจรถให้นะครับผมแจ้งไว้ทุกคลิปเลยนะเป็นหน่วยงาน inspection ภายนอกนะครับเราไม่ได้ตรวจเองนะครับตรวจให้ทุกจุดทุกส่วนมีใบตรวจรถให้นะครับให้ลูกค้าดูด้วยอันนี้พี่สบายใจได้ว่าตรวจตรงไหนไปบ้างนะครับ นี่นะฮะระบบเบรก เอ บี เอส ครบๆแบบนี้นะครับเครื่องเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มียกไม่มีดัดแปลงตัวรถมาแน่นอนไม่มีดัดแปลงเครื่องนะครับบริเวณหัวน็อตไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมนี่ ครับของเหลวอยู่ตามระดับมาตรฐานนะเพราะว่าคันนี้เขาเข้า service ทุกระยะนะครับนี่รายละเอียดคานด้านข้างด้านหน้านะครับรูความสวยแบบนี้นะน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับนี่โอ้โห เป็นไงฮะไม่มีจิ้มหน้ามาแน่นอนนะครับแบตเตอรี่ช่างเราเช็คให้พี่สบายใจได้เลยนะครับนี่น็อตฝาหน้านะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับนี่ลอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์รอยเหรียญบาทอยู่ครบนะครับรูระบายอากาศคมสวยพร้อมฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังทุกอย่างอยู่ครบนะครับพวกรอยคราบดำๆพวกนี้เดี๋ยวช่างเขาทำความล้างสะอาดออกให้หมดนะครับนี่ตาปั๊มโตต้าอยู่ครบแสดงว่าของเดิมโรงงานนะแบบนี้ นะครับพาเช็คสภาพแรกเข้ากันรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้เนียบๆแน่นอนคุณผู้ชมเพราะว่ารถของเรานะครับสองร้อยคันเนี่ยจอดในสต็อกเนี่ยเราเก็บงานทั้งหมดนะครับที่ได้เหมือนสภาพมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับผมแนะนำถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดนะครับราคานี้พี่จองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่มาเห็นสภาพตัวจริงแล้วไม่ชอบหรือจะเปลี่ยนคันหรือจะอะไรเนี่ยหรือจะแบบไม่เอาแล้วนะครับผมสามารถยกเลิกคืนเงินจองให้พี่เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้พี่สบายใจได้เอาประมาณว่าจองมากักไว้ก่อนนะนะครับแล้วพี่รีบเข้ามาดูรถนะถูกใจรถปรับสภาพเสร็จแล้วกลับมาเมื่อไหร่พี่รีบเข้ามาดูรถนะครับถ้าโอเคดำเนินการต่อได้เลยนะครับหรือว่าระหว่างการที่จองอยู่นะครับพี่ดำเนินการเรื่องไฟแนนซ์ไปก่อนเลยก็ได้นะครับรออีกทีเนี่ย วันรับรถนะครับรถเนี่ยสภาพสวยสภาพดีเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงแน่นอนพี่ไม่มีผิดหวังผมรับประกัน นะครับถ้าเกิดว่าวันรับรถพี่ไม่โอเคตัวรถ ผมก็ ผมก็ทำยกเลิกให้พี่ได้นะครับต้องแจ้งแบบนี้ผมขายแบบตรงไปตรงมานะพี่นะนะครับส่วนของแถม อ่าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของแถมเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับประกันเครื่องเกียร์ตัวนี้ซ่อมศูนย์โตโยต้านะพี่นะเวลารถมีปัญหาไม่ว่าเป็นชุดเครื่องเกียร์เครื่องยนต์อะไรระบบต่างๆนะครับเพลาหรือว่าช่วงลงช่วงล่างอะไรต่างๆถ้าเกิดว่ามีปัญหาพี่เข้าเอาเอ่อพี่เอาเข้าเช็คศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศสมมตินะพี่อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยพี่ก็เอาเข้าศูนย์โตโยต้าใกล้บ้านได้เลยนะครับประกันตัวนี้ครอบคลุมหนึ่งปี นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครโอ้โหใช้ไปหนึ่งปีดีมากเลยอยากต่อเพิ่มก็ติดต่อผมมานะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเจ้าชายรถกระบะด้วยนะครับผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ